มันเป็นชื่อโลกที่เรามาบัญญัติกันเองซึ่งพระเจ้าอาจจะเรียกอีกแบบหนึ่งเช่นสัญญาวิปลาส อย่างเนี้ย มันก็คืออาจจะประเภทเดียวกัน คือมันเพลินอยู่กับความคิดน่ะ จิตมันไม่ค่อยกลับมาอยู่ที่กาย มันฟุ้ง นะ จิตมันอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ พระเจ้าจึงมีคำว่าโลกะจินตนา จินตนาการเรื่องโลก เป็นเหตุให้วิปลาส อย่าไปคิดเรื่องโลกเยอะ นะต้องเอาจิตกลับมาที่กาย โยมฟุ้งไปเรื่องโลกเนี่ยจิตมันออกจากกายไปนาน กายก็ป่วย เสียหาย ก็เหมือนกับผู้เจ้าเปรียบเทียบมาสัตว์ที่อยู่ในครรภ์เนี่ยเด็กที่อยู่ในครรภ์เนี่ยถ้า วิญญาณไม่ก้าวลงเนี่ยเด็กในนามรูปจะแตกสลาย คือนามรูปเนี่ยไม่มีวิญญาณคลองไม่ได้ ไม่มีวิญญาณหรือจิตคลองไม่ได้นามรูปจะแตกสลาย